ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับว่าภัยพิบัติเป็นปัญหาที่จัดการได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับปูเป้พักขนันในรายการรู้สู้ภัยรายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยคุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สุขภาพนะคะและแน่นอนว่าการศึกษาเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ภาคการศึกษาทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยต้องมีการปรับตัวเข้าสู่โหมดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะบางโรงเรียนก็มีความพร้อมบางโรงเรียนก็อาจจะยังไม่มีความพร้อมเราจึงได้ยินปัญหาตามมามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตการเข้าถึงอุปกรณ์การเรียนรวมถึงความไม่พร้อมของเด็กๆที่ไม่สามารถจดจ่อหน้าจอได้เป็นเวลานานๆและในบางรายนะคะก็เกิดความเครียดจนนำไปสู่ปัญหาสุขภาพตามมาค่ะและนี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของภาคการศึกษาค่ะที่ต้องบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้การเรียนการสอนยังคงมีประสิทธิภาพแต่ก็อยู่ภายใต้มาตรการการควบคุมของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และรู้สู้ภัยในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนในพื้นที่นำร่องนะคะมาดูกันนะคะว่าที่นี่นะคะเขาจะมีการบริหารจัดการการเรียนการศึกษาอย่างไรภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆและก็ผู้ปกครองรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาถ้าพร้อมแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
วิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาในช่วงเกือบ 2 ปี ไม่เพียงส่งผลกระทบในมิติการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และการสาธารณสุขทั่วโลกเท่านั้น แต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษาทั่วโลกอีกด้วย ในประเทศไทย นักเรียนกว่า 15 ล้านคน ต้องหยุดการเดินทางเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ ทำให้ทุกโรงเรียนต้องปรับวิธีการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์มานานเกือบ 1 ปี จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อปี 2563 พบว่ามีครอบครัวเกือบครึ่งหนึ่งในประเทศไทยไม่พร้อมที่จะให้ลูกเรียนออนไลน์และ51% ไม่มีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือแท็บเล็ตที่บ้าน 26% ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ต้องใช้สำหรับการเรียนออนไลน์ในขณะที่อีก40% บอกว่าไม่มีเวลาคอยช่วยเหลือลูกให้เรียนออนไลน์ได้ สอดคล้องกับความคิดเห็นของนักวิชาการด้านการศึกษาที่มองว่าการเรียนออนไลน์นอกจากจะทำให้การศึกษาไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีคุณภาพแล้วผลจากการวิจัยยังพบว่าเด็กไทยนั้นเกิดภาวะความเครียดจากการเรียนออนไลน์สะสมมีการโดดเรียนออนไลน์มากกว่า20% เช่นเดียวกับผลสำรวจทั่วโลกที่ชี้ว่าการเรียนออนไลน์ 1 ปีอาจส่งผลให้เกิดความถดถอยทางการศึกษาประมาณ20% ถึง 50%
การพัฒนาจริงๆเราต้องพัฒนาให้ครูเนี่ยสามารถดีไซน์สร้างนวัตกรรมการสอนขึ้นมา ทีนี้นวัตกรรมเนี่ยมันจะเกิดจากการเรียนรู้เนี่ยในรูปแบบของ Active Learning ในระบบออนไลน์แน่นอน มันสามารถทำได้เฉพาะบางส่วนเท่านั้น การออกแบบในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยจะต้องให้เด็กคิดวิเคราะห์เป็นหลัก คิดถึงเป้าหมาย คิดหาวิธีที่จะบรรลุเป้าหมาย เราไปได้แค่นี้ นะฮะแต่การที่จะนำวิธีการที่กลั่นกรองแล้วไปสู่การปฏิบัติเนี่ยในระบบออนไซต์บางครั้งเรายังลงไม่ได้ แต่ถ้าเรามีโอกาสเราลงได้แล้ว เราควรทำทันที
การเรียนออนไลน์ของเด็กไทย นอกจากจะยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจของเด็กมากกว่าที่คิด จากผลสำรวจของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่า นอกจากเด็กยุคโควิด จะต้องพบกับปัญหาการเรียนไม่ทัน การบ้านเยอะ และปัญหาการสอบแล้ว อีกหนึ่งปัญหาที่น่ากังวลเช่นเดียวกันก็คือปัญหาด้านสุขภาพ โดยผลสำรวจช่วงเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา พบเสียงสะท้อนจากเด็กๆว่า พวกเขาต้องปรับเวลาชีวิตใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่การตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ชี้วัด 7 อันดับปัญหาสุขภาพของเด็ก ทั้งอาการทางร่างกายและสภาพจิตใจ เมื่อต้องนั่งเรียนเป็นระยะเวลานานๆ การบ้านเพิ่มขึ้น จนเกิดความเครียด พักผ่อนน้อย จนนำไปสู่ความเบื่อหน่ายและไม่อยากเรียนในที่สุด
กล้าพูดว่าผมเป็นเด็กยุคโควิด 100% เพราะว่าผมโดนโควิดตั้งแต่ปิดเทอมม.3 ผมไม่เคยใช้ชีวิตม.ปลายแบบปกติเลย ผมเรียนออนไลน์ตั้งแต่ขึ้นม.4 มาผมเรียนออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นม.ปลายผมไม่ได้ค้นหาตัวเองเลยอะครับเรายิ่งม.ต้นเราไม่สามารถพิจิตได้ว่าโลกมันจะมาเราก็คาดหวังแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวม.ปลายเราก็รู้แหละเราอยากเรียนอะไรเราจะทำอะไรนั่นแหละมันเกิดความไขว้เขวสำหรับผมมากแบบแต่ละปีแต่ละเดือนผมไม่รู้เลยว่าผมจะเรียนอะไรอะครับ
ถามว่าเรามั่นใจไหมว่าเด็กจะได้ความรู้เต็มจากโรงเรียนหรือว่าการเรียนออนไลน์ บอกเลยค่ะว่าไม่ แต่เราก็คิดว่าสภาพมันเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็เข้าใจในระบบ แต่ว่าเด็กมีความสุขไหม พี่ก็ว่าไม่อีก เพราะว่าการไปโรงเรียนไม่ได้หมายความถึงว่าไปเรียนวิชาความรู้อย่างเดียว เขาไปเรียนการใช้ชีวิต เขาได้เจอเพื่อน ได้เจอสังคม ได้เจอคุณครู และที่สำคัญเขาได้ค้นหาตัวเองค่ะ ว่าเขาอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักกีฬา อยากเป็นนักร้อง ได้ซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆ หรือได้คุยกันพบปะสังสรรค์ตรงนี้มันหายไปจากชีวิตเขาเลย
ต้องยอมรับว่าภาคการศึกษาทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเอง ก็พบปัญหาจากการเรียนการสอนออนไลน์สะสม ที่ผ่านมายูนิเซฟได้ร่วมกับธนาคารโลกและยูเนสโกเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูการเรียนการสอนในโรงเรียน และให้แต่ละประเทศเร่งเปิดโรงเรียน เพื่อให้เด็กได้กลับไปเรียนโดยเร็วที่สุด พร้อมเตรียมแผนฟื้นฟูการเรียนรู้ของเด็ก
เพราะในระบบออนไลน์เนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กเครียด เด็กอยู่หน้าจอแล้วก็อยู่คนเดียว แล้วก็นั่งฟังอย่างเดียว แล้วก็ไม่เคยรู้ความหมายของสิ่งที่ฟัง การนำเสนอให้เด็กฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระบวนการคิด นะฮะที่จะเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนางานอะไรต่างๆ ในอนาคตมันไม่มี เพราะเป็นสอนแบบ passive learning เพราะมันก็คือแค่การถ่ายทอดข้อมูลเฉยๆ มาตรฐานสากลจริงๆเนี่ยการศึกษาการเรียนรู้ใดๆก็ตาม การวัดและประเมินผลนั้นเนี่ยมันต้องประเมินเพื่อการพัฒนาการเรียนของเด็กตลอดเวลา คือผลที่เกิดขึ้นจริง ชิ้นงานที่เกิดขึ้นจริง การเรียนรู้ด้วยการคิดกลทำมันก็เกิดชิ้นงาน มันก็จะมีร่องรอยผ่านกระบวนการคิดการประเมินการลงมือทำการแก้ปัญหาเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราเรียนแบบท่องจำ เด็กแค่นั่งฟังเอง แล้วก็จดจำในสิ่งที่ ได้รับการถ่ายทอดมา แล้วก็ไปสอบ ถามว่าชิ้นงานมีไหมไม่มี ร่องรอยหลักฐานมีไหมไม่มี แค่นี้มันก็ผิดจากความเป็นสากลไปอยู่แล้ว
ข้อเรียกร้องดังกล่าวทำให้กระทรวงศึกษาธิการภายใต้การกำกับของกระทรวงสาธารณสุขต้องหาทางและแนวทางในการแก้ไขปัญหาจนนำไปสู่การเปิดสถานศึกษาเปิดการเรียนการสอนตามปกติท่ามกลางการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด-19
แต่การจะเปิด onsite เนี่ยมันต้องดูปัจจัยอยู่หลายตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นในระยะแรกเนี่ยต้องพูดถึงการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้กัน มันก็มีตัวแปรอันที่หนึ่งก็คือพื้นที่การระบาด อันที่สองเราก็ดูเรื่องปัจจัยเรื่องวัคซีน และตัวแปรตัวที่3ก็คือความพร้อมของสถานศึกษา ว่าประเมินตนเองแล้วเนี่ยใน 44 ข้อเนี่ย ผ่านอยู่ในสีเขียวไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าหาก3ผ่านนี้โอเคประเมินตนเอง 44 ข้อก็ผ่าน วัคซีนก็อยู่ในเกณฑ์ นะแล้วก็พื้นที่ ก็อยู่ในสีที่กำหนดตามเงื่อนไขที่สบคกำหนด เราก็จะนำเรื่องนี้เข้าคนสุดท้ายหน่วยสุดท้ายคือคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดจะอนุญาตให้เปิดได้หรือไม่
ต้องยอมรับนะคะว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาถือเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในลำดับต้นๆ และถึงแม้ว่าในขณะนี้นะคะจะมีนักเรียนจำนวนไม่น้อยรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาอีกเป็นจำนวนมากที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่นี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นในส่วนของโรงเรียนค่ะ จึงได้มีการจัดตรวจ ATK 2 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง
จากข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการพบว่ามีนักเรียนทั่วประเทศอายุระหว่าง 12-18 ปีจำนวน 5,096,259 คน แยกเป็นนักเรียนกลุ่มเป้าหมายอายุระหว่าง 12-17 ปีจำนวน 4,500,000 คน ในจำนวนนี้มีนักเรียนแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนรอบแรกจำนวน 3,618,116 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 71 ก่อนจะมีการแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนเพิ่มเติมอีกกว่า 20,000 คน รวมจำนวน 3,800,000 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 80 ผลจากการฉีดวัคซีนในกลุ่มนักเรียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา มีนักเรียนอายุระหว่าง 12-18 ปี ฉีดวัคซีนเข็มแรกจำนวน 2,739,867 คน เข็ม 2 จำนวน 293,653 คน
หลังจากที่มีการฉีดไปจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผลข้างเคียง หรืออาการที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับที่มีความกังวลเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับทางด้านนี้หรือมีเนี่ยก็น้อยกว่าที่คาดไว้เยอะทางด้านนี้ก็จะมีตัวผู้ปกครองและนักเรียนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งแต่เดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้แจ้งความประสงค์ก็แจ้งเข้ามา เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของความครอบคลุมเนี่ยนะครับที่บอกว่ามากที่สุดนะครับ เราก็อย่างน้อยก็คือว่าถ้า 90% ก็ดี
การไปโรงเรียนถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเด็กๆทุกคน เพราะคือจุดเริ่มต้นที่จะพาพวกเขาก้าวสู่โลกของการเรียนรู้และการเติบโต ดังนั้นการเรียนแบบออนไซต์จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรักษาระบบไว้ไม่ให้กระทบทั้งครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อผลักดันให้นักเรียนกลับสู่ห้องเรียนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยในภาคเรียนที่ 2 นี้
พอโรงเรียนเริ่มแจ้งว่าจะมีแนวโน้มว่าอาจจะได้เปิดนะ แล้วก็โรงเรียนเตรียมความพร้อมกับครูแล้วก็สตาฟทุกคนนะคะ ทั้งการที่จะต้องตรวจ ATK ที่บ้านนะคะ ทั้งการที่จะต้องโชว์ว่าวัคซีนได้รับหรือเปล่าเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เป็นการเปิดการเรียนการสอนตามปกติ หรือ On-site ภายใต้มาตรการ Sandbox Safety Zone in School หรือ SSS เปิดเรียนมั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด ภายใต้ข้อกำหนด 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มสถานศึกษาอันประกอบไปด้วย 6 มาตรการหลักอันได้แก่ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ลดการแออัด และหมั่นทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วม 6 มาตรการเสริมได้แก่ การดูแลใส่ใจ ปฏิบัติตนตามมาตรการ ใช้ช้อนส่วนตัว รับประทานอาหารปรุงสุกร้อนและใหม่ ลงทะเบียนไทยชนะ สำรวจตรวจสอบบุคคลจากพื้นที่เสี่ยง และกักกันตัวเอง 14 วันเมื่อมีความเสี่ยง
ผม รู้สึกดีใจมากครับ อย่างแรกคือผมได้เจอครูที่ช่วยผมเรื่องมหาลัยครับ อย่างที่สองคือผมรู้สึกว่าการอยู่ในห้องเรียนครับ แล้วก็ในห้องแลบครับ มันช่วยเรื่องการเรียนรู้เพิ่มครับ มันก็ดีสำหรับเรา
หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะรู้สึกเหมือนหนูได้รอมาประมาณ 7 เดือนแล้ว แล้ว การได้มาโรงเรียนทำให้ได้เจอเพื่อน และยิ่งปีนี้เป็นปีสุดท้าย หนูรู้สึกว่าการได้มาโรงเรียนมีคุณค่ามาก
สำหรับ 7 มาตรการคุมเข้มภายในสถานศึกษาก็คือ ก่อนเข้าพื้นที่สถานศึกษา ทุกคนต้องประเมินตนเองผ่านแอปพลิเคชัน Thai Stop COVID Plus และประเมินผลผ่าน MOE COVID กิจกรรมรูปแบบ Small Bubble หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน และจัดนักเรียนในห้องเรียนขนาดปกติ 6x8 เมตร ไม่เกิน 25 คน หรือจัดเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องเรียนไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร พิจารณาตามความเหมาะสม โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด จัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะการระบายอากาศ จัดเตรียม School Isolation และแผนเผชิญเหตุรองรับผู้ติดเชื้อ โดยมีการซักซ้อม ควบคุมดูแลให้มีความปลอดภัย และมีการจัดทำ School Pass สำหรับครู นักเรียนและบุคลากร ซึ่งจะมีข้อมูลผลประเมินความเสี่ยง ผลตรวจ ATK ในระยะ 7 วัน ประวัติการรับวัคซีน และประวัติการติดเชื้อช่วง 1-3 เดือน
เราต้องแปรเปลี่ยนนะครับความกลัวนะให้มากลายเป็นความตระหนักเราต้องแปรเปลี่ยนเรื่องของความประมาทกรณีที่เขาเรียกว่าสถานการณ์มันคลี่คลายเนี่ย ให้มากลายเป็นความเข้มงวดในการปฏิบัติและก็ที่สำคัญก็คือการรู้เท่าทันนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
ทั้งนี้โครงการ Sandbox Safety Zone in School หรือ SSS ได้มีการวางแนวทางในการคุมเข้มเพื่อรับเปิดเทอมออนไซต์แบ่งโรงเรียนตามจังหวัดกลุ่มสี สีเขียว พื้นที่เฝ้าระวัง ครูบุคลากรฉีดวัคซีนมากกว่า 85% ประเมินความเสี่ยงบุคลากรอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง สีเหลือง พื้นที่จังหวัดเฝ้าระวังสูงเพิ่มการสุ่มตรวจ ATK สัปดาห์ละ 1 ครั้ง สีส้ม พื้นที่จังหวัดควบคุม เพิ่มการตรวจ ATK ประเมินความเสี่ยงบุคคล อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง สีแดง พื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุด กำหนดมาตรการเพิ่ม 3 ข้อ จัดกลุ่มนักเรียน ห้องละไม่เกิน 25 คน สุ่มตรวจ ATK ใน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ภายใต้หลักการการตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน 3T 1V คือการประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ทั้งนักเรียน ครูอาจารย์ และบุคลากรในสถานศึกษา รวมถึงการตรวจคัดกรองหาเชื้อด้วยวิธีการที่เหมาะสม ก่อนเข้าสู่ควอรันทีนโซน ที่สำคัญก็คือ ทุกคนในสถานศึกษาจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน ครอบคลุมกว่า85%ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการ
การให้ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทำโครงการเสนอเปิดโรงเรียนในสถานการณ์ช่วงปัจจุบันนี้นะคะเราได้มีการจัดการประชุมนะคะ โดยผู้แทนคณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะคะ แล้วก็ผู้แทนครูนะคะประธานสมาคมผู้ปกครองนะคะ ผู้แทนคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองนะคะ รวมทั้งเราเชิญผู้ปกครองที่มีวิชาชีพทางด้านการแพทย์ในหลากหลายสาขานะคะ และที่สำคัญคือเราได้เชิญเจ้าหน้าที่จากสถาบันสุขภาวะเมือง ดังนั้นการประชุมครั้งนั้นก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจนะคะในแนวทางของการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนี้ค่ะ
โดยมีสถานศึกษานำร่อง Sandbox Safety Zone in School ทั้งหมด 68 แห่ง ประกอบไปด้วย สังกัดสำนักบริหารการศึกษาพิเศษ 20 แห่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สพป. 3 แห่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สพม. 1 แห่ง และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน สช. 14 แห่ง เป็นโรงเรียนนานาชาติเอกชน 14 แห่ง และโรงเรียนเอกชนนักเรียนไทย 12 แห่ง หลังจากนี้แนวทางในการพิจารณาการเปิดเรียนออนไซต์ของแต่ละจังหวัด กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขจะพิจารณาจากสถานการณ์ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ ทั้งในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ หรือเขตเมืองของจังหวัด เมื่อสถานการณ์คลี่คลายในทางที่ดีขึ้น หรือไม่มีผู้ติดเชื้อในชุมชน โรงเรียนก็จะสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่กำหนด สถานศึกษาทุกแห่งต้องยึดหลักปฏิบัติอย่างเข้มข้น ตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่าการเปิดเรียนนั้นจะปลอดภัย ท่ามกลางแรงกดดันให้มีการเปิดประเทศและการเปิดเรียน เพื่อให้ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติให้ได้โดยเร็วที่สุด ถือเป็นบททดสอบของภาครัฐที่ต้องขับเคลื่อนประเทศไปพร้อมๆกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19
การเรียนการสอนทั้งออนไซต์และออนไลน์ยังคงดำเนินควบคู่กันไปในช่วงนี้นะคะ นี่ถือเป็นการปรับตัวของภาคการศึกษาไทย ที่จะทำอย่างไรให้การศึกษาดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งนักเรียนและผู้สอนเป็นสำคัญ และนอกจากนี้นะคะยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวด้านภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ติดตามได้จากทีมศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ
Your Excellency, you have the floor.
ผมมาร่วมประชุมวันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าประเทศไทย ให้ความสำคัญสูงสุดกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยไทยพร้อมจะร่วมมือกับทุกประเทศและทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการแก้ปัญหาครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวแถลงต่อที่ประชุมระดับผู้นำรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือขอบ 26 ณ เมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร โดยยืนยันว่าไทยให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศ เพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญของโลก เพื่ออนาคตของลูกหลาน สำหรับการเข้าร่วมประชุม COP26 รัฐบาลไทยได้วางนโยบายเพื่อลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเพิ่มอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ในอนาคตไทยยังได้วางแผนและแนวทางในการขับเคลื่อน พร้อมบูรณาการการทำงานอย่างแข็งขัน ไว้ในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านนโยบายและกฎหมาย ด้านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในสังคม ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านงบประมาณและการลงทุน ทั้งนี้ในปี 2019 ที่ผ่านมา ไทยสามารถลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกได้ถึง17%หลังตั้งเป้าลดให้ได้อย่างน้อย7%ภายในปี 2020 ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึง 2 เท่า หลังให้สัตยาบันเป็นภาคีของความตกลงปารีสเมื่อปี 2015 นอกจากนี้ไทยยังพร้อมยกระดับการแก้ไขปัญหาภูมิอากาศอย่างเต็มที่ เพื่อบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065 เพราะเราทุกคนไม่มีโลกที่สอง จึงขอให้ทุกประเทศร่วมกันดูแลรักษาโลกของเรา
ดังนั้น มนุษย์จะต้องมีความกล้าหาญมีความชาญฉลาด มีการรู้คิดมีความอดทนสูงสุดเพื่อนำชัยชนะมาสู่ลูกหลานของเราผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสอง ในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศเพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้วขอบคุณครับ
และในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภัยพิบัติทุกรูปแบบ กับช่วงที่ชื่อว่า Disaster Risk Reduction
และเช่นเคยนะคะ เช้านี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรอนวัฒน์ สรรพศรีผู้เชี่ยวชาญด้านภัยธรรมชาติจากศูนย์วิจัยนานาชาติมหาวิทยาลัยโทโฮกุ อาจารย์ร่วมพูดคุยกับเราสดๆจากประเทศญี่ปุ่นค่ะโอไฮโอโกไซมัสสวัสดีค่ะ
ครับโอเคโคซามะสวัสดีครับ
อาจารย์คะต้องบอกว่าเวลาพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะนึกถึงเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ นั่นหมายความว่าประเทศญี่ปุ่นนี่เขามีไม้ที่ให้ตัดได้ตลอดทั้งปีเลยเหรอคะอาจารย์
ครับเขาก็มี คือต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อสำหรับตัดนะครับก็จะเป็นป่าต้นสน ก็จริงๆต้นสนก็มี ตั้งแต่หลังสงครามโลกก็ญี่ปุ่น ปลูกนิยมปลูกต้นสนมากเพราะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจแล้วก็สามารถ ใช้ได้หลายอย่างนะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ทีนี้ปริมาณไม้ในญี่ปุ่นเนี่ยทำไมเขาถึงยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องล่ะคะเขามีวิธีการปลูกป่าหรือว่าทำการเกษตรยังไงเหรอคะอาจารย์
ก็วันก่อนดูรายการที่ญี่ปุ่นเขาก็เล่าถึงวิธีใหม่นะครับในการที่จะช่วยอนุรักษ์ป่าของญี่ปุ่นแล้วก็ช่วยป้องกันภัยพิบัติก็คือไม่ให้เกิดแผ่นดินถล่มเวลาฝนตกด้วยนะครับก็ แปลเป็นไทยว่าเป็นการทำป่าไม้แบบพอเพียงละกันครับเพราะว่ายกตัวอย่างว่าบางทีเราปลูกต้นไม้ไว้50ปี100ปีเนี่ยพอถึงเวลาเราก็ตัด ความจริงรัฐบาลเขาก็มีเงินช่วยสำหรับให้ ให้คนมาปลูกต้นไม้ใหม่เพื่อที่จะทดแทนนะครับแต่ว่าเขาพบว่า ค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาปลูกหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันแพงมากก็คือไม่คุ้มกับการที่ปลูกใหม่คนก็เลยไม่ยอมปลูกใหม่ ก็เลยเกิดปัญหาตามมาว่าเกิดแผ่นดินถล่มเวลาฝนตกหนักคราวนี้เขาเลยไอเดียใหม่ก็คือว่า ปลูกแบบพอเพียงก็คือว่าเขาก็จะตัดเฉพาะต้นไม้ที่อายุมากๆจริงๆหรือว่าตัดทีก็ตัดเป็นหย่อมๆคือไม่ได้ตัดทีเดียวทั้งแผงก็เลือกตัดมันก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ เครื่องจักรหนักซึ่งจะกินพื้นที่ถนนในภูเขาเยอะ ใช้พื้นที่ความกว้างของถนนภูเขาเยอะเนี่ยเราก็ต้องตัดภูเขา กินพื้นที่ไปเยอะซึ่งทำให้ความเสถียรของความลาดชันของภูเขาเนี่ย แย่ลงฉะนั้นเวลาฝนตกก็จะถล่มง่ายขึ้นนะครับก็ เลยทำให้ว่า <coughs> ตัดเป็นหย่อมๆหรือว่าเนี่ยไม่ต้องตัดหน้าภูเขาเยอะใช้เครื่องจักรเล็กได้นะครับก็จะเป็นหนึ่งอย่างที่จะช่วยทำให้ลดการเกิดแผ่นดินถล่มแล้วก็ การที่เราตัดไม้น้อยลงเนี่ยก็จะทำให้ เหมือน demand กับ supply ครับก็คือทำให้ปริมาณ ไม้ในตลาดน้อยลงซึ่งจะทำให้สามารถขายไม้ได้ราคาดีขึ้นด้วยเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้อีกหนึ่งวิธีนะคะในการตัดไม้แบบพอเพียงเพื่อให้เราจะได้มีไม้ที่เพียงพอใช้ในวันข้างหน้านั่นเองค่ะวันนี้อาจารย์มีคำศัพท์อะไรมาฝากเราคะ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องการตัดไม้นะครับก็ จะฝากคำว่าปลูกป่านะครับก็คือคำว่าฉกคุลินนะครับฉกคุลิน ฉกคุก็คือการปลูกลินก็ แปลว่าป่าไม้นะครับก็ตรงแปลตรงตัวว่าการปลูกป่าครับผม
ทีนี้ถ้าเราจะชวนกันไปปลูกต้นไม้เราใช้คำว่ามินาฟังมินาซังชุกุลินอิกิมาโชได้ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ไปปลูกต้นไม้กันเถอะครับผม
ค่ะ เอาละค่ะตักชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะไปร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะมินาซังชุกุลินอิกิมาโชเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าเสาร์หน้าอาจารย์จะมีเนื้อหาอะไรมาฝากเราวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือรู้สู้ภัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ติดตามรู้สู้ภัยได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 11 นาฬิกาทางไทย PBS คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะลดลง แต่เรายังคงต้องตั้งการ์ดต่อไป และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือบ่อยๆ การสวมใส่หน้ากากอนามัย และงดออกไปในที่ที่มีคนเป็นจำนวนมากค่ะ เป้และทีมงานรู้สู้ภัยขอให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ปลอดภัยห่างไกลโควิดและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกๆคน ที่ทุ่มเท ใจและกาย รวมแรงเผชิญภัยไม่นึกหวั่น หนักเบาไม่สำคัญขอเราก้าวไปพร้อมกัน มุ่งฝ่าฟันสู่จุดหมาย
อุ่นใจที่มีเธอ ไม่ได้เดินทางผู้เดียว มีเธอร่วมทางเราไม่โดดเดี่ยว ตั้งใจทำให้ดีให้มันสุดแรงที่มี ไม่มีสิ่งใดหยุดเราไว้
ไม่มีภูเขาลูกใดสูง